สวัสดีค่ะ หน่อยนะคะ Sales Consultant Volvo สาขาพัทยาค่ะ วันนี้นะคะหน่อยอยู่ที่งาน Motor Expo นะคะ ซึ่งงานนี้จัดเริ่มวันนี้เลยนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 12 เดือนธันวาคมนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะหน่อยจะมาพาท่านลูกค้าชมว่า Volvo เรานะคะมีอะไรใหม่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในรถยนต์รุ่นSUV XC60 นะคะของเราเป็น Model Year ใหม่แล้วนะคะ คือ Model Year 2022 นะคะแล้วหน่อยจะพาชมว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ กระจังหน้าสี Glossy Black เนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น สวยมากขึ้นนะคะ โลโก้ Iron Mark ของ Volvo ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็น New Design นะคะ ข้างในเนี่ย จะเป็นเรดาร์ซ่อนอยู่นะคะ เรดาร์ที่ซ่อนอยู่มีประโยชน์อะไรนะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยระบบ Adaptive Cruise Control ให้มีความแม่นยำมากขึ้น และเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ Ready to Drive Notification ก็คือเตือนว่ารถคันข้างหน้าเขามีการขยับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อรถคันข้างหน้ามีการขยับ รถเราจะเตือนเรานะคะว่าไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออกรถได้แล้วนะคะ อันนี้คือฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ในส่วนท้ายเนี่ยนะคะ เราจะมีการซ่อนปลายท่อให้อยู่ข้างในนะคะ ซึ่งดีไซน์นี้ก็ทำให้ดูแบบสวยงามมากขึ้นนะคะ เป็นการเตรียมพร้อมกับการเข้าสู่ Safe Environment นะคะ มากขึ้น มีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ทีนี้ ด้านท้ายเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปที่เพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงรัศมีเซ็นเซอร์ในการเตะเปิดประตูค่ะ หรือ Hand Free Tailgate เนี่ยนะคะ มีขนาดยาวขึ้นจาก 30 เซนนะคะ ขยายเป็น 60 เซนเลยทีเดียวนะคะทำให้จังหวะการ เตะเปิดของเราเนี่ยนะคะ ง่ายขึ้นนะคะ สะดวกมากขึ้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องหาจุดเซ็นเซอร์ให้ลำบากเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของExterior นะคะ ใน XC60 MY 22 เนี่ย เรามีสีใหม่ขึ้นมา 2 สีนะคะ สีนี้นะคะเราเรียกว่าสี Silver Dawn นะคะ ส่วนทางโน้นนะคะจะเป็น XC60 ตัว Inscription เรียกว่าสี Platinum Grey นะคะ จะมีสีใหม่เพิ่มขึ้นมา 2 สีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง ในส่วนที่เปลี่ยนไปภายในนะคะของ XC60 MY 22 นะคะ คือหน้าจอจะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะคะ เหมือนกับ ใน XC40 Pure Electric นะคะ ซึ่งของเราเนี่ย จะมี Google Built-in แล้วนะคะใน XC60 นะคะ Google Built-in ก็คือเป็นระบบGoogle Automotive System นะคะ ได้แก่ Google Assistant Google Map Google Play นะคะ ก็คือเราไม่ต้องต่อ Apple CarPlay แล้วไม่ต้องต่อ Android Auto แล้วนะคะ เราสามารถสั่งงานทุกอย่างเหมือนเรามีมือถือ ในตัวนะคะ สั่งงานรถได้เลย ในส่วนของ Drive Mode นะคะ เราจะไม่มีตรงนี้แล้วนะคะ เราจะมา อยู่ที่หน้าจอแทนนะคะ เราสามารถ set up Drive Mode ได้จากหน้าจอนะคะ โหมด Hybrid โหมด Power โหมด Pure โหมด Off Road โหมด Constant All Wheel Drive นะคะ จะอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของการเปิดปิดหลังคาสลูปอะค่ะ เราแค่สัมผัสแค่ลูบแค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆนะคะ กระจกก็จะเปิดแล้วนะคะ จะปิดแล้วก็แค่ลูบแค่นี้เองค่ะ แค่นี้เองค่ะ นะคะ สะดวกสบายและง่ายมากๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรามีVolvo On Call นะคะ ซึ่งเราเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ เป็น Volvo Car App นะคะ Volvo Car App ของเราเนี่ย จะมี 2 อย่างนะคะ คือVolvo On Call กับ SOS นะคะ SOS เนี่ย เอาไว้กดเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่นประสบอุบัติเหตุเราต้องการเรียกรถพยาบาลด่วนนะคะ แล้วก็กดปุ่ม SOS นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเรียก Roadside Assistance นะคะ เราก็กด On Call ตรงนี้ นะคะ ซึ่งมีแล้วนะคะใน XC60 MY 22 นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนกับ XC40 ตัวไฟฟ้าล้วนนะคะ หรือ XC40 Pure Electric นั่นเองนะคะ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะยังเหมือนเดิมนะคะ คือใน XC60 ตัวท็อปของเราคือตัว R-Design กับ Inscription นะคะ เราจะมีเครื่องเสียง เราให้เครื่องเสียง Bowers and Wilkins นะคะลำโพง 15 ตัวนะคะ เครื่องเสียงพรีเมียมดีมากๆเลย นอกจากนี้นะคะเรายังมีรุ่นล่าสุดนะคะของเราเป็นไฟฟ้าล้วนนะคะ คือ XC40 Pure Electric นะคะ หน้าตาก็คือ XC40 นี่แหละค่ะ เขาจะไม่มีเครื่องยนต์นะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นที่เก็บสัมภาระแทนนะคะ เพราะเราไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะคะ เพราะมันขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า2ล้อหน้า2ล้อหลังแล้วนะคะ ค่ะ ลองดูภายในไหมคะ เนี่ยค่ะ ข้างในเขาก็จะคล้ายๆ XC40 ตัว R Design นะคะ เพียงแต่ว่าระบบปฏิบัติการ Google Automotive เนี่ยค่ะ ก็คือ Google Built-in นะคะ สามารถใช้ Google Map Google Assistant Google App ได้เลยนะคะ จากรถนะคะ แล้วก็การเปิดปิดหลังคาสลูปก็ใช้ระบบสัมผัสนะคะ เหมือนกับที่สาธิตใน XC60 นะคะ โอเคนะคะ ข้างในก็กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ได้ 5 ที่นั่งเลย โอเคค่ะ
Mitsubishi Mirage และ Mitsubishi Attrage
ทีนี้เรามาดูราคาของรถยนต์ Volvo กันบ้างนะคะ
โดดเด่นทุกมุมมองพร้อมสร้างสิ่งใหม่จากแรงบันดาลใจ
เริ่มตั้งแต่ ซีดานตัว S60 นะคะราคาเริ่มอยู่ที่ 2,190,000 บาท
ให้คุณทำได้มากกว่า กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ Advanced Dynamic Shield
นะคะ ตัว V60 นะคะราคาเริ่มอยู่ที่ 2,290,000 บาทนะ
และห้องโดยสารตกแต่งวัสดุแบบ Piano Black และ Carbon Paint เชื่อมต่อความสนุกทุกการเดินทางด้วย
คะ S90 นะคะ
Apple CarPlay และระบบ Android Auto
ตัว Inscription มีตัวเดียวเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,290,000บาทนะคะ
นอกจากนี้ยังประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง
ส่วน SUV ของเรานะคะเริ่มที่ XC40 ตัวเริ่มต้นนะคะเริ่มที่ 2,090,000 บาทนะคะ
23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ผ่านการรับรองมาตรฐานมลพิษระดับยูโร
ตัวท็อปจะอยู่ที่ 2,390,000 บาท
5 คล่องตัวทุกการขับขี่ ด้วยรัศมีวงเลี้ยว
และ XC40 Pure Electric หรือไฟฟ้าล้วนอยู่ที่ 2,590,000 บาทนะคะ
แคบสุด ช่วยให้คุณเลี้ยวกลับรถและถอยจอดได้อย่างง่ายดาย
ส่วน SUV ขนาดกลางของเรานะคะ XC60 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,990,000 บาท
สีสันใหม่ที่พร้อมไปกับทุกซีรีส์ชีวิตคุณ
นะคะตัวท็อปจะอยู่
Mitsubishi Mirage และ
ที่ 3,490,000 บาท
Mitsubishi Attrage Special Edition
นะคะ ส่วน SUV ใหญ่สุดของ เรานะคะ XC90
Passion to Color Up โดดเด่นกว่าใคร
นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,990,000 บาทตัวท็อปอยู่ที่
ตัดคู่สีใหม่ให้ชีวิตไม่ธรรมดา ดีไซน์หลังคาและกระจกมองข้างสีดำ
4,590,000 บาทค่ะ ลูกค้าจองในงานนะคะวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 นี้นะคะรับไปเลยนะคะ
สปอยเลอร์หลังสีดำพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED
ดอกเบี้ย 0% 48 งวด
ล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วสีดำ
นะคะ ดาว 30%
ปลายท่อไอเสียโครเมียม
นะคะแถมฟรี Volvo Care Package นะคะ
ห้องโดยสารดีไซน์ใหม่สไตล์สปอร์ต two-tone สีแดงดำ
Volvo Care Package ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ 1 VPSP Plus 355 นะคะ
พร้อม ที่พักแขนบริเวณเบาะคนขับ ใช้ชีวิตได้เต็มที่กว่าที่เคย
2 นะคะประกันภัยชั้น 1 นะเป็น Exclusive ประกันภัยนะคะ 1 ปีนะคะ
โค้งสุดท้ายก่อน
3 EV Box Charger หรือ
สิ้นปี
Wall Box นะคะ
มิตซูบิชิแจกใหญ่สุดด้วยโปรโมชั่นพิเศษ
แถมฟรีนะคะพร้อมช่าง
ในโอกาสครบรอบ 60ปีมิตซูบิชิมอเตอร์สในประเทศไทย
ผู้ชำนาญไปติดตั้งให้ที่บ้านของท่านเลย นะคะ ส่วนในเรื่องของตัว
กับแคมเปญ ฉลอง 60 ปีแจก
VPSP เนี่ย
60 ล้าน
นะคะ มีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ
แจกทองคำแท่ง 60 บาทจำนวน
ประกอบไปด้วย warranty 3ปี
6 รางวัล และรางวัลอื่นๆรวมกว่า
หรือ 100,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ
1,200 รางวัล มูลค่ากว่า 60 ล้าน
และก็การ
สำหรับผู้ที่ซื้อรถยนต์มิตซูบิชิรุ่นใดก็ได้
บำรุงรักษาหรือ maintenance เนี่ย นะคะ
เริ่มแล้ววันนี้ถึง
5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ
31 ธันวาคม
และก็ roadside assistance 5 ปีนะคะ
2564 พร้อมของที่ระลึกพิเศษมากมาย
รถทุกคันนะคะของเรา รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี
สร้างเอกลักษณ์ให้รถยนต์มิตซูบิชิแคมเปอร์ของคุณโดดเด่นกว่าใคร
นะคะแบตเตอรี่ไฮบริดหรือแบตเตอรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะคะ 8 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะ
กับอุปกรณ์ตกแต่งรถพิเศษ
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นะคะ
ส่วนลดสูงสุด 40% ขยายเวลารับประกันคุณภาพ
คุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะคะสามารถ inbox มา add ไลน์มาโทรมาหาหน่อยได้เลยนะคะ
Mitsubishi Motors Warranty Plus
รถ MY22 ตอนนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ
ที่สามารถคำนวณกับยอดจัดสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ Mitsubishi
เกือบทุกรุ่นเลยนะคะชอบสีไหนนะคะสนใจทดลองขับก่อน
ให้คุณหมดกังวลเรื่องค่าซ่อมกับอะไหล่10ทุกสาขา
ได้เลยนะคะในงานมีรถให้ทดลองขับ
หลังสิ้นสุดระยะเวลารับประกันมาตรฐานเพิ่มสูงสุด 2 ปี
นะเกือบทุกรุ่นเลยนะคะหรือว่าไปที่โชว์รูม
รวมเป็น 7 ปีหรือ
วอลโว่พัทยาก็ได้นะคะสำหรับท่านที่มาไม่ได้
150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดระยะหนึ่งถึงก่อน
นะคะ หรือโชว์รูมวอลโว่ถนนวิทยุก็ได้นะคะในกรุงเทพนะคะสามารถเข้าไปติดต่อเซลล์นะคะเพื่อขอทดลองขับได้เลยนะคะ
เราดูแลคุณแค่ขับ เพื่อให้เจ้าของรถยนต์มิตซูบิชิทุกท่าน ได้อุ่นใจกับการบริการหลังการขาย
ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอยากให้หน่อยดูแลนะคะสามารถโทรนะคะ inbox หรือว่า
พร้อมเครือข่ายศูนย์บริการ
add ไลน์นะคะ
ที่ครอบคลุมกว่า 200แห่งทั่วประเทศ
คุยกันก่อนได้นะคะปรึกษาก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ สอบถามได้เสมอค่ะวันนี้หน่อยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันสวัสดีค่ะ